โอ้โหได้ลูกนี้โอ้โหที่ ที่แป๊วจับ แข้ง สวยครับ อ่าก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ roam fishing TV นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่สะพาน สลานวิถีอีกแล้วครับ เป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศก็ดีมากนะครับแต่ว่าลมค่อนข้างแรงหน่อย มากับ เพื่อนผมนะครับดนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองงานอาจีกันนะครับ ผมก็อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับพร้อมลงน้ำแล้วครับ แต่เพื่อนผมยังไม่พร้อมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จะมีปลาอะไรหรือเปล่า ไปครับ มาดูครับไม้แรก อุ้ย เหยื่อบินนะครับ ลมใช้ได้เลยครับ อุ้ย ตรงนี้น้ำตื้นนะครับไม่ต้องกรอเลยครับ คนอะไรอ่ะ เฮ้ยมาได้ไงวะ โดนแล้วครับกระมงน้อย โอ้โห เคาะปุ๊บโดนปั๊บ นี่โอ้โหที่ <laughs> คีบ แบ๊วจับ เดี๋ยวปลดกัน
โอ้โอ้เอาถือด้วยถือด้วย
ร้อยหลุดละ แต้มแรกนะครับ น่าจะมีฝูงแล้วแหละ โอเค ไปกันต่ออะไรก็เอาแล้วครับโอ้โห ข้างเหลืองนะครับ เต็มคอ เข้าปากออกลูกตาเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ทันเคาะเลยนะครับ
โอ้มาแล้ว
มาอีกหนึ่งครับโอ้ยน่าจะเข้าฝูงมันนะครับ
ฝูงแบบจับ
เจอฝูงอะ อุ้ยอุ้ยดูดครับดูด
อีกหนึ่ง
เฮ้ยไม่อยู่นะครับ โหย มันลูดไปเลยครับมันดูด
เจอฝูงแล้วเจอฝูงแล้ว
ถอดเหยื่อเลยครับถอดเหยื่อออกจากเบ็ดเลยมาแล้วไงมาแล้วไง
โอ้โห
เล่นฝูงมันแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด
หลุดหลุดมีมีมี ฝูงมันนะ
มีดูดนะครับดูดต่อเนื่องเลย โอ้โห เดี๋ยวแต่งเหยื่อหน่อยก่อน นั่นไงโอ้โห
โอ้รอบนี้ไมโครจิก
รอบมาไวครับ กับช็อตไมโครจิกนะครับ สายเกรียนนะครับ เรื่องเกรียนขอให้บอกคนเนี้ย
เอาให้คุ้ม
นั่นไงนั่นไง เฮ้ย
โอ้
ปลาพวงเหรอเฮ้ยมาสามครับพร้อมกันครับ นี่คือได้แบบ ซาบิกินะ
ไม่
น่าจะทั้งทุกตา เข้าฝูงแบบเนี้ย
จะหากระมงกับซิกุลหน่อย
มาไวจัดโอ้โห เมื่อกี้ลงถึงก็เอาแล้วครับ
โอ้หลุด
เฮ้ยมีคนว่าวอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
มีสกิด
โอ้ยมาอีกแล้ว
ไมโครจิก
โอ้ยไม่ต้องเคาะนะครับโดดนะครับ <laughs> ยังไม่เคาะดูดแล้วอ่ะแต่ไม่ติด เฮ้ยไม่อยู่ น่าจะกัดหางนะครับ มาครับมาครับโอ้โห บันเทิงกันเลยครับหมายนี้
หากระมงหาย
จากที่เงียบมาสักพักนะครับตอนแรกก็ไม่เจออะไรเลย นั่นไงปลาพวงโอ้ยล่วงล่วง
ตัวตัวล่างไม่ได้วัด ตัวล่างไม่ทันได้วัด
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยล่วง
อะไร
นี่นะครับมาแล้ว เจอแล้ว เจอกระมงแล้วครับ ตกมาตั้งนาน ดอกนี้สวยงามครับเต็มเต็ม ข้างปานนะครับ ข้างปานตัวแรกครับ ไซส์ดีอยู่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ
แบ็คปินแบ็คปิน
โดนอีกแล้ว นะครับ นี่ครับ ท่านี้ได้มาไงวะ <laughs> ถึงขั้นนอนกันแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห
โอ้ที่มาทำป่ะ
โอ้โหได้ด้วย อือหือ
โอ้โห
เฮ้ยหลุด ทั้งฝูง ข้างไก่เติมได้นะครับ อะไรอะอะไรอะเฮ้ยมาสลาไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แข้งไก่เว้ยแข้งไก่
อุ้ยไฟสวย
อะไรสวนนะครับไม่รู้นะครับ ย้อนแสง โอ้ยสวยงามสวยงามจัดไป
เป็นปากลูก
อ๋อไออ๋อ
ตามเหลืองหวังนี่เหรอ
เฮ้ยต่างประเทศเขาชอบนะ นั่นไง
ตัวมันใหญ่นะ เออ
<laughs> จัด ใหญ่เว้ย
เป็นไก่เป็นไก่เป็นไก่
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นผิวน้ำดิ
มีเพื่อนปะวะ
ไม่ขึ้นผิวน้ำอ่ะฮะ
มีเพื่อนปะวะ <laughs> โอ้โห
เลือดอ่ะ
ไซส์ใหญ่เว้ย
เฮ้ยไปสวยอยู่ เออ
เท่าตัวนั้นเลยว่ะตัวที่ว่าฝั่งนู้นอ่ะ
เอา
นี่มันชอบสีนั้นเหรอวะ เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย งัดไม่ออกเว้ย
ประมาณขีดสองเกือบเกือบสอง ไซส์ตึงมือเลย
หัวจีจ้า
โอ้โห
หัวจีมึงอะ หัวจีเมื่อกี้
สุดยอดสุดยอดผ่านผ่าน
บอกพี่แล้ว
หมึกก็มานะครับ กระดองครับแต้มแรก ว้าว สวยครับ
บีบแต่ว่า จะบีบแต่ให้รถนั่นก่อนไม่เดินไป อ่านี่ไปใส่กันแล้วเข้ามาแล้วล่ะ
อุ้ยล่วง
น้องครับ
โอ้ยแข้งไก่ มา แข้งไก่อะไรวะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกงไก่นี่
อะไรวะ
ไอ้นกยาง
เหรอ
ไม่ใช่นกยางไอ้นี่
สละก็มานะครับ นี่ครับ ลูกสละนะครับ อาจจะมีอีกนะครับเดี๋ยวเราหากัน โอเคครับวันนี้ก็ คงต้องจบแค่นี้นะครับก็ได้ ปลาเหลืองเยอะเลยครับแล้วก็ มีพวกแข้งไก่แข้งไก่ไม่ใช่ตีกุลแล้วก็มีข้างปานนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ นี่เป็นแข้งไก่นะครับแล้วก็ ข้างปาน ที่เหลือก็มันทั้งนั้นเลยครับมีกระมงมาสองสามตัว มีได้ไอ้นี่มาตัวหนึ่งครับ หลงมาไงไม่รู้ <laughs> หมึกกระดองนะ ในนี้ครับสองโลได้ครับสองสามโล วันนี้ อาจิล้วนๆ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ